สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมดร.พีเทพชีวะนะครับ คราวนี้เราพูดถึงเรื่อง นี้กันหน่อยนะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับพวกภูตผีปีศาจ นะครับ คราวนี้จะเรื่องน่ากลัวนิดนึง คือจะบอกแบบนี้ก่อนนะครับ หลายคนบอกว่าเฮ้ยภูตผีเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวะ มันเป็นแค่พลังงานไม่ใช่หรออยากให้ลองทุกคนเนี่ยลองนึกดูว่าสังเกตดูนะครับว่าภูตผีเนี่ย จะเป็นแค่พลังงานจริงหรอ คือพลังงานเนี่ยอยากให้นึกถึงพวกพลังงานแสงพลังงานลมพลังงานน้ำจริงไหมหรือพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือพลังงานนิวเคลียร์ซึ่งพวกนี้ลักษณะมันไม่สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้แต่พวกภูตผีเนี่ยถ้าเกิด ถามประสบการณ์ที่คนที่เขาเคยเจอผีมาแล้วเนี่ย คือพวกกลุ่มนี้เขามี จิตใจจริงไหมครับคือสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้มีอารมณ์ชอบมีอารมณ์โกรธมีอารมณ์รู้สึกดีใจเสียใจสมหวังผิดหวังมีความต้องการ เช่นพวกผีที่ต้องการขอส่วนบุญจริงไหมครับนี่คือความต้องการของเขา ถ้าเป็นพวกพลังงานถามว่าจะมาขอส่วนบุญได้หรือ ใช่ไหมครับหรือว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยที่พูดถึงพวกเปรตเนี่ยที่สามารถคลอดลูกได้คือว่า เรียกว่าเปรตกินลูกตัวเองเนี่ยถามว่าถ้าเป็นพลังงานจะสามารถคลอดลูกได้ไหม หรือว่าคนที่เป็นลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ถามว่าถ้าเราเป็นลูกพลังงานแทนพลังงานจะสามารถมาหลอกเรา มาทำให้เราตกใจกลัวเหมือนกับพวกภูตผีได้ไหมเนี่ยคืออยากให้ทุกคนลองคิดตามนี้ดูคราวนี้มาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าว่า ผมขอบอกนี้ก่อนนะครับว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยจริงๆไม่มีคำว่าผีอยู่ถ้าเกิดไปเปิดในพระไตรปิฎกเนี่ยจะมีคำว่าเปรตกับวิญญาณนะครับซึ่งและวิญญาณจริงๆเนี่ยในทางพุทธศาสนาคือ ตัวรับรู้นะครับก็คือ ส่วนหนึ่งของจิตเราที่อยู่กับตัวรับรู้ว่านี้สุขทุกข์อันนี้ร้อนอันนี้เย็นนี่คืออันนี้เห็นสีแดงสีเขียวรับรู้นี่สีแดงสีเขียวอันนี้รับรู้อาหารอร่อยไม่อร่อยเนี่ย นี่คือความหมายของวิญญาณในทางพระพุทธศาสนาแต่ส่วนที่เรียกว่า เปรตเนี่ยอันนี้เป็นคำรวมๆบอกว่าเปรตเนี่ยไม่จำเป็นต้องปากจูตัวสูงเท่าต้นตาลอะไรแบบนี้นะครับหรือปากเท่ารูเข็มมือเท่าใบลานเสมอไป จริงๆเปรตเป็นคำรวมๆซึ่งเกี่ยวกับพวกผู้ผีที่รู้จักทั้งนั้นเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเลย ตานีแม่นาคอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จัดอยู่ในกลุ่มเปรตได้นะครับหรือพวกผีจูออนผีต่างๆที่แบบผีมาแลบลิ้นปิ้นตาหลอกอะไรเงี้ยก็จัดอยู่ในกลุ่มเปรตเหมือนกันนี่คือการจัดในทางพระพุทธศาสนาคราวนี้หลายคนสงสัยเอ๊ะทำไมผีแต่ละประเภทเนี่ยไม่เหมือนกันอย่างเช่นผีไทยเนี่ยยกตัวอย่างจะมีกระสือกระหังใช่ไหมหรือว่าผีหลังกวงในพวกนี้ส่วนญี่ปุ่นจะเป็นพวกแวมไพร์ซอมบี้อะไรอย่างนี้หรือ werewolf lycan ที่เกี่ยวกับมนุษย์กลายเป็นหมาป่าอะไรแบบนี้หรือว่าในทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็จะมีพวกผีจำพวกแบบว่ายูเรหรือโยไคหรือพวกตัวกัปปะ หรือซึคุมงามิอะไรเงี้ยที่แบบว่าสิ่งของกลายเป็นมีตากลายเป็นภูตผีปีศาจขึ้นมา เช่นพวกผีล่มที่เรารู้จักในญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะครับ คราวนี้ตามข้อสันนิษฐานของผมเนี่ยอาจจะเปรียบเทียบแบบนี้คือเหมือนกับสัตว์แต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีลักษณะความหลากหลายที่แตกต่างกัน นะครับเช่นหมีของประเทศไทยเนี่ยหมีประเทศไทยเนี่ยเขตร้อนจะมีพวกหมีควาย หมีหมาอะไรแบบนี้ที่เป็นตัวสีดำๆออกน้ำตาลน้ำตาลจริงนะครับขอบรูปตัว U ตัว V อะไรเงี้ยนี่คือสัตว์ในประเทศไทยคราวนี้ขึ้นไปทางอบเขตอบอุ่นเช่นเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยจีนอะไรเงี้ยจะเป็นหมีแพนด้า นะครับถ้าแถบขั้วโลกเนี่ยก็จะเป็นพวกหมีขาวอะไรเงี้ยนะครับสัตว์แต่ละประเทศมันมีความแตกต่างกันอยู่ งั้นเป็นไปได้ว่าพวกผีแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันเพราะอะไร ค่านิยมลักษณะบุคลิกเนี่ยของคนแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันรวมถึงแนวความคิดด้วยยกตัวอย่างเช่นสมมตินะครับ สมมติเด็กนักเรียนสมมติ แล้วตายอยู่ในเครื่องแบบนักเรียนก่อนตายเนี่ยจิตสุดท้ายที่เขาเห็นเนี่ยว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในเครื่องแบบนักเรียนนะพอตายปุ๊บก็กลายเป็นผีที่ลักษณะแต่งชุดนักเรียนเนี้ย นะครับหรือถ้าเกิดพวกภูตผีปีศาจอะไรที่คนพูดถึงกันบ่อยแล้วก่อนตายเนี่ยเขาไปนึกถึงภูตผีปีศาจตัวนั้นเนี่ยก็กลายเป็นเปรตที่มีลักษณะแบบนั้นขึ้นมา ยกตัวอย่างอะไรเช่น Slender Man ที่ตอนแรกเนี่ยมีคนคิดขึ้นมา แล้วก็มีคนพูดถึงบ่อยๆบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าคราวนี้ถ้าเกิดคือจะบอกว่าในโลกเราเนี่ยทุกวินาทีเขาบอกจะมีคนตายมา2คนทุกวินาทีมีคนตาย2คนเนี่ยแล้วคิดดูชั่วโมงหนึ่งตายไปกี่คนครับแล้วทั้งวัน1วัน1เดือน1ปีเนี่ยคนตายไปเท่าไหร่ ถ้าเกิดมีคนแค่ไม่กี่คนเนี่ยคิดถึงภูตผีปีศาจจำพวกประเภทนี้ขึ้นมาเนี่ย พวกนี้ก็จะ มีโอกาสที่เขาชาติหน้าเขาจะกลายเป็นพวกภูตผีปีศาจแบบนี้ขึ้นมาและมีตัวตนแบบนี้ขึ้นมาจริงๆเพราะพวกนี้ตามที่ผมบอกไงคือพวกอมนุษย์นี้ก็สามารถจัดในกลุ่มเปรตได้นะครับแต่แค่เปรตไม่ได้ตัวสูงเปล่าเท่าลูกเข็มเสมอไป นะครับหรือเช่นก่อนตายคิดถึงพวกล่มที่ตัวเองรักเนี่ยก็จะกลายเป็นเปรตที่สิงอยู่ในร่มอะไรเงี้ยแล้วทำให้ร่มนั้นเนี่ยมีดวงตามีลิ้นอะไรเข้ามาเหมือนกับผีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผีร่มของญี่ปุ่นเนี่ย แบบนี้ขึ้นมาก็ได้นี่คือข้อที่ผมสันนิษฐานเอาไว้นะครับ อันนี้ท่านผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์นี้ได้นะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบาย